สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านครับ วันนี้ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ่ายสี่โมงสี่สิบห้านาทีโดยประมาณนะครับนำเรื่องเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุรายได้น้อยปี สองห้าหกเจ็ด มาเล่าฟังครับ เงินนี้ครับ เป็นเงินที่กรมกรมกิจการผู้สูงอายุนะครับ โดยกองทุนผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นหน่วยงานสังกัด กรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงพมนะครับ เขาจัดสรร ให้ผู้สูงอายุรายได้น้อยเดือนละร้อย เก้าเดือนครับตั้งแต่เดือนมกราคมหกเจ็ดถึง กันยายนหกเจ็ดเดือนละร้อยเก้าเดือนผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยก็จะได้รับคนละเก้าร้อยบาท ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยหมายถึงผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนและเป็นผู้ยืนยันใช้สิทธิ์บัตรคนจนแล้วเท่านั้นจึงจะได้เงินนี้นะครับโดยเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ที่ผูกเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักนะครับ ส่วนใครไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกเลขบัตรประชาชนสิบสามหลัก เงินจะโอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือโอนเข้าบัญชีบุคคลอื่น ถ้าผู้สูงอายุรายใด ทำหนังสือยินยอมให้โอนเข้า บัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือบางคนทำหนังสือยินยอมให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นส่งไปสำนักงานคลังจังหวัดไว้แล้วนะครับ ก็จะโอนเข้าตามช่องทางที่ทำนะครับ ซึ่งเงินนี้โอนมาแล้วทั้งหมด สองครั้งนะครับครั้งที่หนึ่งเป็นเงินเดือนละร้อยของเดือน มกราหกเจ็ดถึงกุมกุมภาหกเจ็ดมีนาคมหกเจ็ดสามเดือนเลยนะครับสามร้อยโอนไปแล้วเมื่อสิบเอ็ดถึงสิบสามมีนาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ ส่วน ครั้งที่สอง โอนสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมาสามร้อยบาทเป็นเงินเดือนละร้อยของเดือนเมษาพฤษภามิถุนายนหกเจ็ดนะครับ สามร้อยบาทโอนไปแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการโอนครั้งที่สามนะครับ ผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนนะครับจึงจะได้เงินนะครับ เดือนละร้อยของเดือนกรกฎาคมหกเจ็ดสิงหาหกเจ็ดกันยายนหกเจ็ดจะเป็นการโอนครั้งที่สามของปีนี้ครับ ก็จะหมด เงินปีสองห้าหกเจ็ดจะมีเท่านี้นะครับ โอนครั้งที่สามจะโอนวันที่สิบเอ็ดกันยายนสองห้าหกเจ็ดโอนสามร้อยบาทครับ ให้ผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนที่เกิดก่อนหนึ่งมกราคมสองสี่เก้าห้าครับ วันที่สิบสองกันยายนสองห้าหกเจ็ดครับ โอน สามร้อยบาทให้ผู้เกิดระหว่างหนึ่งมกราคมสองสี่เก้าห้าถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าศูนย์หนึ่งครับ แล้วก็วันที่สิบสามกันยายนโอนสามร้อยบาทให้ผู้เกิดระหว่างหนึ่งมกราคมสองห้าศูนย์สองถึงสามสิบ มิถุนายนสองห้าศูนย์เจ็ดกลุ่มนี้ได้สามร้อยได้ทั้งเดือนละร้อยทั้งของเดือนกรกฎาคมสิงหากันยายนหกเจ็ดนะครับ ส่วนวันที่สิบสามกันยายนจะมีการโอนสองร้อย ให้ผู้เกิดระหว่างหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าศูนย์เจ็ดกลุ่มนี้จะได้เดือนละร้อยเพียงสองเดือนก็คือได้ของสิงหาหกเจ็ด หนึ่งร้อยกับกันยายนหกเจ็ด หนึ่งร้อยนะครับคนเกิดเดือนกรกฎาคมสองห้าศูนย์เจ็ดได้สองร้อยนะครับผู้เกิด ระหว่างหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมสองห้าศูนย์เจ็ดก็คือเกิดเดือนสิงหาคมสองห้าศูนย์เจ็ดนั่นแหละได้รับโอนหนึ่งร้อยได้เฉพาะหนึ่งร้อยของเดือนกันยายนสองห้าหกเจ็ดนะครับ ผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนเท่านั้นครับจึงจะได้รับนะครับและก็ เงื่อนไขครับ ถ้าใครยังไม่ ยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์บัตรคนจน ก็จะยังไม่ได้เงินนะครับแม้จะเป็นผู้สูงอายุนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครได้รับสิทธิ์บัตรคนจนที่ยังไม่ยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์บัตรคนจนต้องยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์บัตรคนจนไม่เกินยี่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดไปยืนยันตัวตนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แต่ว่าใครที่ยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์บัตรคนจนแล้วก็ไม่ต้องไปยืนยันตัวตนใหม่นะครับ ทีนี้เงินนี้มันโอนเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ที่ผูกเลขประชาชนสิบสามหลัก ใครยังไม่ผูกพร้อมเพย์ ต้องผูกพร้อมเพย์ไม่เกินห้ากันยายนสองห้าหกเจ็ดนะครับส่วนใครผูกพร้อมเพย์แล้วแล้วกันไปรอรับเงินโอนเลยแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องรักษาบัญชีให้เดินสะพัดอยู่ตลอดเวลานะครับอย่าให้บัญชีโดนปิดโดนล็อกนะครับ ทีนี้กรณี ผู้ไม่ทำพร้อมเพย์เช่น มีมีอายุมากๆไม่สามารถไปธนาคารได้เป็นผู้ติดบ้านติดเตียงเป็นผู้ป่วยผู้พิการอะไรทำนองนี้นะครับไม่สามารถไปผูกพร้อมเพย์ได้ ก็ให้ทำหนังสือยินยอมให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือให้ทำหนังสือยินยอม โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นไปเลย โดย ขอแบบฟอร์มหนังสือนี้ได้จากธนาคารกรุงไทยนะครับแล้วมากรอกรายละเอียดพร้อมแนบเอกสารหลักฐานส่งไม่เกินยี่สิบสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดถ้าเป็นชาวต่างจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยส่งสำนักงานคลังจังหวัดนะครับส่งทางไปรษณีย์ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นชาวกรุงเทพมหานครการทำหนังสือยินยอมให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือทำหนังสือยินยอมให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นนะครับ ส่งไปกรมบัญชีกลางนะครับถ้าเป็นชาวกรุงเทพนะครับอันนี้ให้ทำเฉพาะ คนไม่มีบัญชีพร้อมเพย์และไม่สามารถเดินทางไม่สามารถเดินทางไปผูกพร้อมเพย์ได้ นะครับและ คนที่ยังไม่เคยทำมาก่อนนะครับ ส่วนคนที่ไม่ผูกพร้อมเพย์และเคยแล้วเคยทำหนังสือยินยอมให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นแล้ว หรือบางคนเคยทำหนังสือยินยอมให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นแล้วก็ไม่ต้องทำซ้ำนะครับเพราะว่าทำครั้งเดียวใช้บัญชีนั้นรับเงินที่จ่ายผ่านโครงการบัตรคนจนได้ตลอดไปครับ ทั้งหมดคือรายละเอียดเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุรายได้น้อยปีสองห้าหกเจ็ดที่ยังมีเหลือการโอนอีกหนึ่งงวดในเดือนกันยายนครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ